สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์พี่น้อง สวัสดีสุคนจ้า เข้าสวนพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนกัน ดอกเดซี่ เพิ่นแก่แล้วเด้พี่น้อง นี่ ดอกแก่แล้ว บักยมฝรั่งพี่น้อง ฮะ ดกอยู่พุ่นน่ะ ดกดก กำลังสุก ส้มปานว่าอิหยังพี่น้อง ส้มคือบักยมเนี่ย ดกอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่ เมื่อวานยายมาถอนหญ้า กระเทียมป่าพี่น้อง หมากกระเทียมป่า <coughs> เม็ดเพิ่นดำๆ เพิ่นก็ตกลงนี่ ตกลงก็ขึ้นใหม่ เพิ่นน่ะเบิ่งบักยมดกดก <coughs> ดอกเดซี่พี่น้อง เพิ่นกำลังแก่ อันซุมแก่ก็แก่ ยายเกี่ยวออกเมื่อวาน หมากเพิ่น พาพี่น้องชมสวนหลังบ้านพี่น้อง มาเบิ่งบักยมดกดก บักยมฝรั่ง โอ้ย คือขึ้นง่ายแท้ เบิ่งนี่ มันตกลงนี่เพิ่นก็เกิดขึ้นอีกพี่น้อง ดกหญ้าให้มื้อวานน้อยๆ หนึ่ง ฟ้าวไปเกี่ยว เบิ่ง แดงจึ่งขึ่งอยู่ แดงจึ่งขึ่งอยู่ เบิ่ง เผลอแป๊บเดียวพี่น้อง เห็นบ่ แดงจึ่งขึ่งอยู่ สุกแล้ว เอาไปเฮ็ดน้ำหวาน ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว ยายเฮ็ดไวน์แหม เพิ่นความหวานหลายเนาะ ยายก็เลยบ่ได้เฮ็ด เพราะว่ามันหวานนะ หวานเปรี้ยวก็แซ่บเด้พี่น้อง ไวน์ ทำไวน์ แซ่บอยู่ แดงเต็มไปเบิด ต้นนั้นก็สิเริ่ม ต้นนี้หน่วยน้อย ต้นนั้นสิหน่วยใหญ่ ลูกหน่วยใหญ่ อันนี้หน่วยน้อย ต้นกล้วยกำลังงามพี่น้อง ยามเช้านี่หนาวพี่น้อง อากาศบ่แน่นอนเนาะ หนาว ถ้าเบิ่งต้นนี่เพิ่นสิหน่วยใหญ่เห็นบ่ หน่วยใหญ่กว่าต้นบ่หั่น เพราะว่าเพิ่นอยู่ฮ่มหม่องฮ่ม หม่องอมน้ำนะ ต้นนี้กำลังเป็นดอกเป็นหมากพี่น้องเบิ่งนี่ อู้สิได้กินแล้ว ยายมักมักนี่ เหลืองๆกรอบๆหวานๆส้มๆมัก นี่สามต้น นี่สิเป็นผักกาดที่ฝรั่งอันดอกเหลืองๆน่ะ ยายเอามาหว่านไว้ท่าปีหน้านำ อันที่ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดน้ำมันแหมพี่น้องแทนผักคะน้านี่ ขึ้นแล้ว อันนั้นหน่อไม้ยายตัดออก ตัดออกแล้วขึ้นอีกเด้พี่น้อง ยายว่ามันแน่นหลายยายก็เลยเอาดินออกจนว่าเห็นฮากพู้นล่ะ เอาดินใหม่ใส่ เฮ็ดหลวมๆไว้นะ เห็นบ่เพิ่นแทงหน่อขึ้นมาอีกนั่น หน่อตัดแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาอีก เฮ็ดหลวมๆเอาไว้ ดินหลวมๆดินซุยเนี่ยเพิ่นเอิ้น อันนี้ก็เด็ดออก อันนี้มันเบี้ยผักนี่ เบี้ยผักกำลังขึ้น เบี้ยผัก เบี้ยผักกำลังขึ้น อันนี้บัวอิหยังเกาะ โอ้ยลืมอีกแล้ว บัวกินหัวแหมบัวหิมะ <laughs> ลืม บัวหิมะ พุ่นน่ะเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง เป็นหน่วยแล้วนั่นซูกินี่ลายๆเห็นบ่ เป็นหน่วยไวเนาะ ใหญ่ไวพร้อม นี่ บัวหิมะสองต้น กระเทียมก็ใหญ่พิดหูพิดตาอยู่เด้พี่น้อง ดอกไม้ไกเยิล กำลังขึ้นนี่ ดอกไม้ไกเยิลนี่ อันนั้นหอมแบงฝรั่งเม็ด ยายเอาเม็ดเพิ่นมาหว่าน ปลูกจากเม็ดเด้พี่น้อง ปลูกจากเม็ด ดาวเรืองกำลังขึ้น อันนั้นปลูกจากเม็ดนี่ อันนี้จากเม็ด คั้นส้มผัก คั้นส้มผักก็แซ่บเลยสิเป็นคล้ายๆหอมแบงนี่ เอาเม็ดในดำๆเพิ่นหว่าน นี่ คั้นส้มผัก แซ่บ อันนี้ผักแป้นเด้นี่ ใหญ่ซ่าเนาะ นั่นแม่ผักแป้น อันนั้นผักแพวยาย ผักแพว อันทางนั้นเป็นผักอีตู่ ผักชี โหระพา ผสมลงกันปลูก อันนี้กะหล่ำห่อบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้กะหล่ำ อันนี้หอม หอมดำ หอมดำหัวใหญ่ นี่ อันนี้หอมแดง หอมแบงแดงฝรั่ง ปลูกด้วยเม็ด อันนี้แม่นหยังวะติ นี่เห็นบ่ อันฟันสิงโตที่ยายไปเก็บมาแล้วยายเอามาปลูกไว้ ยายถ้าเอาใบเพิ่นอีกพี่น้อง นี่ อันนี้แม่นหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย ยายว่าแม่นในผักอีตู่แม่เอาไปหว่าน อันเสือถิ่มก็เสียดายก็เลยเอามาฝังไว้นี่ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย ถ้าเก็บเอาหมากพุ้น อันเขียวๆนี่ เขียวๆ อันนั้นก็แม่นฟันสิงโต นี่เพิ่นกำลังขึ้น เห็นบ่พี่น้อง ออกอยู่ ปลูกคือยายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ปลูกเป็นร่อง เห็นบ่ เนี่ย ปลูกเป็นร่องยาวๆไว้จั่งซี้ อันนี้เอามาจากป่าแหมพี่น้อง งามเนาะ เบิ่ง ติดแล้วเห็นบ่นี่ ที่ยายไปเอากับพ่อใหญ่ เห็นบ่ สีขาวสีม่วง ติดไวเนาะ นี่ มาจากป่า ดอกไม้นี่ก็เป็นแถว สีม่วง เอาซื้อ อันนี้ซื้อมาจากในห้างนี่ เพิ่นกำลังออกดอกอีก เห็นบ่ สีม่วง ม่วง นี่ เห็นบ่ เอามาจากห้างเลยนี่ ซื้อมาจากห้าง ร้านดอกไม้ อันนี้เอามาจากป่าติดแล้วพี่น้อง ผักติ้วยายตัดเหง้าออก หดน้ำเบิ่ง เพิ่นขึ้นใหม่มาอีก อันนี้เด้นะ เห็นบ่ ในอัน มีอยู่ต้นเดียวพี่น้อง อันที่ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดน้ำมันนี่ ยายไว้ถ้าเอาแนว เห็นบ่ ต้นเดียวดกเนาะ หน่วยใหญ่ สะระแหน่สีม่วง กินเป็นลูกอมแหมพี่น้อง เป็นลูกอมหอมเย็นๆ ชื่นใจเนี่ย สะระแหน่สีแดง คือลูกอม เบิ่งผักชี ต้นผักชีพี่น้อง ต้นขึ้นช่าย เบิ่ง ยายตัดอันแก่ๆเพิ่นถอนเอาไว้ ดอกเดซี่นี่เห็นบ่ ยายตัด ตัด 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 เนี่ยกองอยู่เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ดอกเพิ่นแก่ๆ ยายก็สิเก็บเอาพันธุ์เพิ่นไว้อีก เห็นบ่ ยายตัดเกี่ยวเกี่ยวเอาไว้ นี่กอเก่านี่เพิ่นก็สิขึ้นมาอีกเด้นี่ ขึ้นมาอีก อันนี้ยายเอาออก เอาฮากเพิ่นออก สิบ่ให้มีอยู่ฝั่งนี้ สิให้มีอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนี่ ให้เพิ่นเกิดขึ้นฝั่งเดียว ฝั่งนี้เฮาถ้าปลูกผักปลูกหยังกินนี่ เห็นบ่ ตากแดดไว้ แล้วก็สินั่งแกะเอาเม็ดเพิ่น พุ้นน่ะหอบหนึ่ง บ่ทันได้แล้วเด้พี่น้องนั่น บ่ทันได้แล้ว ยายสิเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนี่ เห็นบ่ นี่ เดซี่ เพิ่นเป็นกอๆจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เอาไปปลูกไว้ข้างหน้าบ้าน ยายสิเอาออกให้เบิดอยู่นี่ ให้ปลูกผัก ถ้าปลูกผัก ปลูกผักกิน อันนั้นผักชีหอมป้อมเด้พี่น้อง กำลังเป็นดอกเป็นหมาก เป็นดอกเป็นหมาก นี่กำลังแก่ ตั้งกุย กำลังเป็นดอก ตั้งกุย กำลังงาม อันนี้กำลังงามนี่ อันที่ว่าแก้โควิดได้ อุ้ย รอดมาได้จั่งใดให้ยายเหลืออยู่ต้นเดียว สายพันธุ์กับอันพวกโกจุรารัมพานี่ ญาติพี่น้องกันห่างๆนี่ล่ะ นี่ กำลังเป็นดอกเลยนี่ ซื้อมา เห็นบ่ กำลังงาม แตกออกดีๆ พี่น้อง แตกออกดี พาพี่น้องเข้าสวนชมสวนเกินวันอาทิตย์พี่น้อง เห็นบ่ดอกเพิ่นแดงจึ่งครึ่งอยู่ เพิ่นเป็นดอกหลายหลายพี่น้อง ดอกเพิ่นหอมอีหลีเด้นี่หอม ที่ร้านอาหารเอาไปประดับจานน่ะ กินก็ได้เด้นี่ นี่ พุ่นน่ะ ดอกเพิ่นน่ะ หลายโพด อันนี้โรสแมรี่นี่โรสแมรี่หอม หอมเป็นน้ำชาเป็นยา ตัดออกแล้วเห็นบ่เพิ่นกำลังสิแตกออกมาอีกนี่ เอาใส่ซอสเห็ดพี่น้อง ซอสเพิ่นเฮ็ดซอสอีทุกอย่าง ดอกบอนส้มยายเก็บไว้แล้วแห้งแล้วพี่น้อง ดอกบอนส้มได้หลายอยู่ เม็ดเพิ่นได้หลายอยู่จ้ะ เบิ่ง ดอกเหลืองเออเฮออยู่ อันนี้ผักติ้วใหญ่ก็แห้งแล้วเด้พี่น้องยายเก็บทยอยเก็บไป ดอกผักติ้ว ดอกผักติ้วใหญ่ มันกระเทียม ยายสิดองผักเทียมยายมัก ดองผักเทียมสามรสแม่พี่น้อง ดองเทิง ดองหัวดองใบ นี่ผักโขมผักโขมเห็นบ่งาม ป่าผักโขมยายเห็นบ่ ป่าผักโขม กำลังขึ้นเลยนะ พี่น้อง โกดจุฬารัมพามีหลายโพดหน้าบ้านก็มีพุ่นน่ะติดแล้วเห็นบ่ ติดแล้วติดแล้วจ้า ผักโหมก็หลาย อันนี้ผักเฮ็ดน้ำมัน แทนคะน้า เห็นบ่อันนี้เป็นดอกแล้วแม่นอีหลีนี่ ดอกจั่งซี้ เพิ่นเปลี่ยนสีเด้เป็นสี เห็นบ่เพิ่นเป็นสี สีเลือดหมู ให้เพิ่นแก่ๆเพิ่นยายสิมาพามาเบิ่งอีก อันนี้ดอกเพิ่นอ่อนๆอยู่เพิ่นเปลี่ยนเป็นสีเลือดหมู ต้องรอให้เพิ่นแก่จักหน่อยแต่แก่ๆแล้ว เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นสีเลือดหมู เบิ่งองุ่นยาย องุ่น อันนั้นก็แม่นองุ่นสี่ต้นพี่น้องที่ยายปลูก สั่งซื้อมาปลูก หนึ่งกอง สองกองมีแต่กองใหญ่ๆพี่น้อง สามกอง บ่ทันตัดแล้วดอกเดซี่ เห็นบ่นั่น เพิ่นแก่ๆแล้วตัดเอาดอกแก่เพิ่นออก ดอกไม้ธรรมชาติเบิ่งพี่น้องเหลืองงามเนาะเห็นบ่เพิ่นเป็นดอก เหลือง เหลืองเหลือง เบิ่งอันนี้ อุ้ย เผิ้ง เผิ้งที่นี่เบิ่ง อันนี้จั่งค่อยหอมพี่น้องนี่ หอมหอม ปาด เบิ่งดอกกุหลาบพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ ดอกกุหลาบ หอมเด้นี่ ปาด พุ้นน่ะ ปาด เบิ่ง ดอกอันกุหลาบอันนี้เพิ่นสิเป็นพุ่ม หอมชื่นใจ เข้ามาเบิ่งผักกะหล่ำพี่น้อง ผักกะหล่ำ กำลังเป็นรูปหัวใจ เห็นบ่ เป็นรูปหัวใจ กำลังเป็นหัวใจ เห็นบ่ กำลังมีใจนี่ เห็นบ่ หัวใจ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย อันนี้ก็แม่นขึ้นฉ่ายสองต้นพี่น้อง อันนี้ก็แม่นกะหล่ำรูปหัวใจ ทดลองปลูกไว้ในโรงเรือนผักข้างนอก เพิ่นมีเพลี้ยมีหยังหน้าร้อนแหม ยายบ่อยากเอายาเอาหยังฉีดเนาะ อันนี้กะหล่ำสามต้น กะหล่ำห่อ ปลูกทดลองเบิ่ง ถ้างามก็สิปลูกอีกปีหน้า ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกหลายก็กินนำบ่เบิด นำบ่ทัน นี่บักพริก บักพริกปุ่ม เด็ดยอด กำลังแตก ปลูกส่ำนี้ก็กินนำบ่ทันเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นงามยายก็สิปลูกอีกปีหน้า ปลูกข้างนอกเพิ่นมีเพลี้ยมีแมงเด้ ยายว่ามันเพียรยากอยู่ข้างนอก <coughs> ถั่วลันเตานี่สิได้กินบ่น้อ ลองเบิ่ง อันนี้บักพริก ปลูกบ่ทันได้เบิดบักพริก เบี้ยบักพริก เบี้ยบักขี้เคียน้อย บ่ทันได้ปลูกเบิดพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เริ่มเข้าแก่นแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ ยายอยากฮู้ว่าเพิ่นหัวใหญ่บ่นะ ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ